อยฮานอยฮานอยฮานอย ตรงมากเลย อ่ะ สีสันขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวเล็กไปไหม ขยายให้นิดนึง อ่ะมาดูกันตัวไหนชนกันบ้างนะคะ เราจะวิธีวิเคราะห์นะคะ เราจะมาดูที่ว่า ลายตั้งแล้วก็นอนอันไหนชนกันเยอะมากนะคะ ที่แอดเห็นก็จะมี19นะคะท่านผู้ชม19 19ลงมานี่นะคะ แล้วก็19นะคะ ชุดแรกเรามาแล้ว19 79นะคะ เลขอาจจะไม่เรียงนะ แอดจับ53ก็ได้นะ แต่แอดไม่ชอบนะคะ แล้วก็75นะคะ อ่ะ3ชุด วันนี้ให้แค่3ชุดนะ19 79 75นะคะ อ่ะ ให้เด่น9และ7นะคะ สายรูดนะคะ อ่ะ9และ7นะคะ วันนี้ อ่ะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะ ชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมขาไม่ชอบก็ผ่านเนาะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามช่องแอดเลนะคะ ก็ขอ ให้มีโชคมีลาภนะคะรวยๆเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ